สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้กลับมาพบกันในเช้าวันจันทร์ที่ 16 มีนาคมนะครับพุทธศักราช 2563 เนาะ โอ้โหเมื่อวานเพื่อนๆ กักตุนอาหารนะฟังตัวเลขแล้วตกใจกันนะครับ ก็เข้าใจแหละนะพวกเราก็ทุกคนก็กลัวกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่มี พืชพันธุ์ธัญญาหารนะเป็นประเทศผลิตอาหารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราอย่ากักตุนนะครับเพราะว่าเราจะได้ให้คนข้างหลังเนี่ยเขาได้ใช้บ้างนะถ้าพวกเราไม่แพนิคจนเกินไปไม่กักตุนนะครับซื้อมาใช้เท่าที่จำเป็นแบบเดิมๆเนี่ยก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆครับประเทศเราอ่ะมันก็ยังดำเนินไปได้อาหารเนี่ยพอเพียงแน่นะครับนะ วันนี้ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับผมอยากจะนำเสนอนะวิธีที่ผมพยายามจะคิดนะครับว่าเราจะทำยังไงเนี่ยให้สถานการณ์เหล่านี้มันผ่านไปให้เร็วที่สุดแล้วก็มีผู้เสียหายน้อยที่สุดนะครับ นะเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่สำคัญคือเราเห็นแล้วนะว่าเรามีศัตรูนะมาถึงหน้าบ้านเรานะครับนะเป็นการรบกับศัตรูรูปแบบใหม่เนาะไม่ได้ไปรบกันที่ชายแดนละนะ เรารบกันถึงหน้าบ้านเรานะครับตอนนี้ทุกคนทั่วโลกเนี่ย กำลังสู้กับศัตรูที่มาถึงหน้าบ้านเราเองนะครับ มีหลายๆประเทศเขาก็มีวิธีการสู้ต่างๆนะซึ่งตอนนี้ผมว่าคิดว่าพวกเราอ่ะต้องรวมกันทั้งโลกนะครับมาช่วยกันเอาจริงๆนะครับเพื่อนๆครับผมคิดไปถึงแม้กระทั่งว่าถ้าพวกเราทั้งโลกเนี่ยร่วมมือกันนะ คือเจ้าไวรัสตัวนี้มันเป็นไวรัสที่เราชนะมันได้ เพียงแต่เราต้องอยู่นิ่งๆนะครับเพื่อนๆครับเหมือนในหนังเลย <laughs> นะอย่าส่งเสียงนะเราได้ยินเสียงมันจะมาอย่างเงี้ยนะครับนะ เหมือนกันเลยครับนะถ้าเราอยู่นิ่ง เราไม่เคลื่อนที่นะครับไวรัสก็ต้องหยุดเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆลองคิดภาพดูนะครับซึ่งอันนี้ภาพนี้ผมพูดตรงๆว่าเป็นไปได้ยากนะ แต่ลองคิดดูแล้วกันนะครับเป็นแนวทางหนึ่งที่เราจะชนะไวรัสได้โดยที่ไม่ยากเย็น ถ้าทุกคนในโลกนะ อยู่กับที่ครับอยู่ในบ้านตัวเองนั่นนะ ให้เคลื่อนที่เฉพาะการสาธารณสุขและอาหารนะครับ เพื่อนๆคิดภาพครับ ไวรัสเนี่ยอยู่ในร่างกายคนเราเนี่ยนะ14 วันเกิดอาการถูกไหมแล้วกว่าจะหายก็อีกประมาณสัก2 อาทิตย์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แปลว่าถ้าเราหยุดอยู่ในบ้านเรา14 วันเนี่ยเราไม่ติดละนะเราจะอยู่เฉยๆละนะคนติดเนี่ย14 วันเนี่ยต้องเดินทางไปโรงพยาบาลทั้งหมด ผ่านไปอีก14 วันนะ ก็จะเกิดผลก็คือรักษาซึ่งโอกาสดีเยอะ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีผู้ป่วยหนักและแน่นอนต้องมีผู้เสียชีวิตบ้างนะครับ ก็การรักษาดำเนินไปอีก14 วันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทั่วโลกทุกคนเนี่ยนะร่วมใจกันชัตดาวน์นะ เดือนเดียวครับเพื่อนๆครับ ไวรัสนี้แทบจะไม่มีที่ให้เขายืนแล้วนะ อันนี้ก็เป็นแนวคิดหนึ่งนะครับที่คือเสียงผมมันไม่มีทางที่จะไปถึงทุกคนได้นะครับแต่ก็เพื่อนๆลองคิดดูนะครับแนวทางนี้นะ หยุดได้ทั้งโลกนะครับเดือนเดียวนะครับผมว่าไม่เป็นไรอ่ะพวกเราต้องยอมอ่ะนะซึ่งเศรษฐกิจต่างๆยอมเดือนเดียวครับเพื่อนๆดีกว่าให้เขาลากยาวเป็นปี2ปีนะครับถ้าเรายอมเดือนนึงเนี่ย โอ้ไวรัสหมดไปจากพวกเรานะจบเลยเหมือนกันไม่ต้องรอวัคซีนเลยนะครับเราจะไปรอวัคซีนปีนึง2ปีอย่างเงี้ยนะเราให้ทำอย่างเงี้ย เดือนเดียวก็จบแล้วนะครับแต่แน่นอนเพื่อนๆครับเป็นไปได้ยากนะที่จะบอกให้ทุกคนอยู่กับบ้านทั้งโลกนะครับ แต่ผมว่าถ้าวันหนึ่งที่มันมากเกินไปอ่ะนะ เราอาจจะยอมทำกันได้ตอนนี้บางประเทศก็ทำแล้วนโยบายนี้ไปแล้วนะครับเช่นสเปนที่อิตาลีอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราพร้อมใจกันทำทั้งโลกนะ ก็จบเหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับเดือนเดียว ทีนี้เนื่องจากทำทั้งโลกไม่ได้นะครับ ในประเทศเราก่อนก็ได้นะครับ ถ้าในประเทศเราเนี่ยนะผมนำเสนอนะแนวความคิดนะครับ แบบน้อยคนหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับนะ ถ้าประเทศเราเนี่ยท่านผู้นำเนี่ยปิดนะปิดชายแดนครับปิด border ทุกทางนะครับนะเอาเฉพาะสิ่งที่สำคัญเข้าประเทศเอาเฉพาะสิ่งที่สำคัญออกจากประเทศนะครับปิดให้หมดนะผมว่าประเทศเราเนี่ยก็ยังปลอดภัยนะ ดีกว่าไปเอาคนใหม่ๆเข้ามาแม้แต่ผมไปอ่านการแถลงของสายการบินหลายๆที่นะครับเขาก็ยังเสนอรัฐบาลนะว่าให้หยุดบินนะเพราะว่าให้หยุดอยู่ในประเทศเนี่ยสถานการณ์ของเราเนี่ยยังไม่เลวร้ายเหมือนอิตาลีนะถ้าวันหนึ่งที่คนไข้เราเพิ่มเป็นวันละ 1,000 2,000 3,000 ต่อวันนะครับเพื่อนๆครับ ยังไงวันนั้นก็เคอร์ฟิวอยู่ดีนะครับยังไงวันนั้นก็เคอร์ฟิวดีก็เละทั้งประเทศเหมือนที่อาจารย์หมอณรงค์เดชพูดให้ฟังเมื่อวานนะครับที่ผมเอามานำเสนอในช่องนี้ให้เพื่อนๆฟังนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปิดโซนนี้ไหมครับนะผมว่าพวกเราคนไทยพูดกันง่ายนะเรายอมเสียอะไรบางอย่างเนี่ยผมว่าปิดแค่ครึ่งเดือนเดือนนึงเนี่ยสถานการณ์ในประเทศเราดีขึ้นเยอะนะครับ อันนี้คือปิด border นะ แต่ปิด border ก็ยากอ่ะพูดตรงๆนะครับรัฐบาลก็คงตัดสินใจยากเพราะฉะนั้นตอนนี้ลองมาอีกครับ สถานบริการต่างๆนะปิดก่อนไหมครับนะทุกอย่างอ่ะปิดไปก่อนนะเพราะว่าที่ที่เอาคนเข้าไปรวมกันเป็นหมู่มากอ่ะนะครับถ้าปิดไปเนี่ยผมว่าการแพร่ระบาดเนี่ยกิจกรรมสังคมที่จะออกไป ทำกิจกรรมร่วมกันในสังคมเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับ นะอันนี้ก็เป็นแนวทาง นำเสนอนะครับไปถึง เพื่อนๆและก็ถ้ามีใครมีโอกาสที่จะนำเสนอให้ท่านผู้ใหญ่ของบ้านเมืองได้ก็ช่วยๆกันนะครับเพื่อนๆครับอันนี้ก็คืออันที่หนึ่งก็คือผมนำเสนอในแนวทางเรื่อง ปิดทั่วโลกทำไม่ได้ ปิดประเทศไทยเราก่อนนะครับนะ แล้วก็สถานถ้าปิดประเทศไทยไม่ได้สถานบริการปิดก่อนนะครับนะอะไรที่มีคนไปรวมกันให้ปิดก่อนแยกกันไปให้หมดเดี๋ยวนี้จะมีคำว่า social distancing นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดอธิบายถึงคำว่า social distancing ให้เพื่อนๆฟังด้วยในคลิปนี้นะครับ อันที่2ครับเพื่อนๆครับผมอยากจะนำเสนอครับคือตอนนี้ ผู้นำนะที่จะต้องสู้รบนะ ถ้าเป็นการสู้รบแบบเดิมนะครับก็แน่นอนแหละนะสู้รบกับปืนเราต้องใช้ปืนเราต้องใช้ทหารนะครับสู้รบกับ พ่อค้าเราก็ต้องใช้พ่อค้าครับเพื่อนๆครับนะ แต่ตอนนี้เราสู้รบอยู่กับเชื้อโรคครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ทัพที่เก่งที่สุดนะที่จะสู้รบกับเชื้อโรคเนี่ยนะครับ ผมว่าเป็นหมอนะ ผมว่าต้องเป็นหมอนะครับ นะผมไม่ได้แนะนำให้เปลี่ยนนายกไม่ได้แนะนำให้เปลี่ยนรัฐมนตรีนะครับแต่ผมว่าท่านที่มีอำนาจต้องตั้งแม่ทัพ คนใหม่ขึ้นมาอีกคนหนึ่งครับ และให้อำนาจในการสั่งการแม่ทัพคนนั้นครับ ถ้าท่านตั้งแม่ทัพเป็นนักการเมืองเนี่ยตอนนี้ผมว่าเละครับนะเพราะนักการเมืองนี่มีเรื่องของแน่นอนแหละมีเรื่องของผลประโยชน์ที่จะต้องคุยกันกับใครกับใครอีกเยอะนะแล้วก็ถ้าตั้งมาหลายๆคนเป็นคณะกรรมการเนี่ยโอ้โหกว่าจะ ออกมาเป็นกฎสั่งการได้เป็นรูปธรรมนะครับ ผมว่าเละไปแล้วนะครับเละไปแล้วนะ เพราะไวรัสเขาไม่ได้หยุดงานเสาร์อาทิตย์นะครับไวรัสเขาไม่ได้นอนกลางคืนนะครับเขาแพร่ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในความคิดของผมนะ ถ้าเราจะสู้กับเชื้อโรคนะครับแม่ทัพที่เก่งที่สุดเป็นหมอครับท่านตั้งไหมครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณนะอาจารย์ที่จุฬาลงกรณ์นะครับอาจารย์เก่งที่สุดอะไวรัสวิทยานะครับในประเทศไทยจะมีใครสู้ท่านนะ ท่านตั้งขึ้นมาท่านให้อาจารย์เป็นแม่ทัพก่อนไหมครับ นะ ผมว่าแค่ตั้งอาจารย์ขึ้นมาเนี่ยประชาชนอุ่นใจเลยทันทีนะครับและต้องให้อำนาจอาจารย์ด้วยนะครับว่าให้อาจารย์เนี่ยสั่งการได้นะว่าจะทำยังไงทำยังไง นะครับ ผมเสนอรองศาสตราจารย์นายแพทย์อาจารย์นิติพัฒน์จิรกุลไหมครับ นายกสมาคมอุรเวชช์แห่งประเทศไทยนะผู้เชี่ยวชาญที่สุดเกี่ยวกับโรคปอดนะครับ นะถ้าทางรัฐบาลตั้งอาจารย์นิติพัฒน์ขึ้นมาเก่งที่สุดกับโรคปอดครับ ไม่เชื่อท่านเราจะเชื่อใครครับ ถ้าท่านไปตั้งอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์กำธรเนี่ยมาลธรรมอย่างเงี้ยครับ อาจารย์เป็นนายกสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทยอย่างเงี้ย นะเก่งที่สุด3ท่านเนี่ยผมนำเสนอนะครับ ท่านผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะครับ อาจารย์ยงครับอาจารย์นิติพัฒน์อาจารย์กำธร3ท่านเนี่ยครับ เก่งที่สุดทางไวรัส เก่งที่สุดด้านโรคปอดนะ เก่งที่สุดด้านโรคติดเชื้อ ท่านตั้ง ขึ้นมาและมอบอำนาจให้3คนเนี่ยบริหารจัดการ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้จบไม่ยากเลยครับและประชาชนทุกคนอุ่นใจด้วยนะครับ ท่านอย่าลืมครับ ท่านสู้กับเชื้อโรคครับ ท่านต้องใช้หมอสิครับ ไม่ <laughs> รู้จะใช้ใครไปใช้นักการเมืองนะหรือแม้แต่ไปใช้ทหารไปสู้รบเนี่ยมันใช้ไม่ได้ครับผมว่านะแล้วท่านจะไปรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับเรื่องไวรัสนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะที่ผมว่าถ้าเสียงผมไปถึงนะท่านผู้มีอำนาจนะครับช่วยกันนะครับตอนนี้มันไม่มีเวลาที่เราจะมานั่งแบ่งเค้กเราไม่มีเวลาที่เราจะมา ประชุมคณะกรรมการเอาไม่เอาอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่เวลานั้นนะครับ เราต้องการผู้นำ ที่เด็ดขาดสั่งไปเลยนะปิดไม่ปิดนะ โรคติดเชื้อนี่จะเอายังไงกับเขาต่อนะเกี่ยวกับโรคปอดจะทำยังไงเราจะตั้งศูนย์ทางการแพทย์ยังไงนะครับ ผมขอวิงวอนนะครับเพื่อนๆครับถ้าใครที่พอจะมี โอกาสนะที่จะนำเสนอให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้ช่วยๆกันนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นแนวทางที่ผมก็คิดนะว่าเราจะทำยังไงให้เราผ่านพ้นวิกฤตไปได้โดยเร็วที่สุดนะครับ ดูรูปนี้ครับเพื่อนๆครับรูปนี้เป็นรูปของประเทศไทยนะที่เมื่อวานตอนบ่าย 2นะผมได้รูปนี้ล่าสุดแล้วนะครับผมไม่รู้มีรูปล่าสุดกว่านี้หรือเปล่านะ เนี่ยนะครับเรารู้นะครับว่าคนป่วยอยู่ที่ไหนนะเนี่ยสีแดงนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเรารู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนอ่ะ เราก็ปิดเมืองนั้นไปก่อนครับเพื่อนๆครับอย่าให้ออกมาจากที่อื่น นะอย่าให้ออกไปที่อื่นนะอย่าให้เป็นเหมือน คนจีนที่ไม่ทันตั้งตัวนะกว่าจะปิดอู่ฮั่นได้ก็ไปทั่วติดเชื้อกันเกือบแสนคนนะ เนี่ยเราปิดเลยครับเนี่ยปิดตามเมืองที่เป็นเส้นสีแดงนะปิดไปก่อนนะอย่าเข้าอย่าออกนะครับ เส้นสีฟ้าก็เฝ้าระวังให้ดีนะครับเนี่ยผมว่าถ้าพวกเราช่วยกันนะครับคือยังไงผมว่านะถ้าเราปล่อยให้สถานการณ์ไปเรื่อยๆอ่ะผมว่าก็ปิดอยู่ดีอ่ะนะปิดไปเลยวันนี้ครับท่านผู้นำครับผมว่าถึงเวลาแล้วครับที่ท่านจะต้อง ตั้งแม่ทัพให้เหมาะสม ท่านต้องใช้กำลังพลให้เหมาะสมและท่านต้องมีคำสั่งที่เด็ดขาดนะตอนนี้ไม่มีใครว่าท่านผมว่า เรื่องการเมืองวางไว้ก่อนนะครับแล้วประเทศเราจะผ่านพ้นไปได้เพราะพวกเราจะสามัคคีกันนะครับ อาจารย์นิธิมหานนท์นะครับเมื่อวานโพสต์ Facebook นะยานี้เป็นยาขนาดพิเศษต้านโควิด ต่างประเทศไม่มีใช้คนไทยมีมานานแล้วนะ โอ้ผมอ่านแล้วชอบมากๆเลยนะครับเป็นพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับพ่อของพวกเราทุกคนนะครับ พ่อของพวกเราสั่งไว้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับวิถีชีวิตมนุษย์นั้นจะให้มีแต่ความปกติสุขอย่างเดียวไม่ได้จะต้องมีทุกข์มีภัยมีอุปสรรคผ่านเข้ามาด้วยเสมอ ยากจะหลีกเลี่ยงพ้นข้อสำคัญอยู่ที่ทุกๆคนจะต้องเตรียมกายเตรียมใจและเตรียมการไว้ให้พร้อมทุกเวลา เพื่อเผชิญและแก้ไขความไม่ปกติเดือดร้อนนั้นด้วยความไม่ประมาทด้วยเหตุผลด้วยหลักวิชาและด้วยสามัคคีธรรมจึงจะผ่อนหนักให้เป็นเบาและกลับร้ายให้กลายเป็นดีได้นะครับ เนี่ยคำสอนของพ่อเราเห็นไหมครับเพื่อนๆครับ นำมาใช้ครับตอนนี้พวกเราจำเป็นที่จะต้องใช้ คำสอนของพ่อเราแล้วนะครับเมื่อวานครับใน Facebook ของท่านอาจารย์ยงผู้วรวรรณนะครับ ก็โพสต์ข้อความที่ดีอีกแล้วผมเอามาอ่านให้เพื่อนๆฟังนะ โควิด -19 การเคลื่อนย้ายประชากรเป็นเหตุให้เกิดการระบาดของโรคมากขึ้น การเคลื่อนย้ายประชากรจะเป็นเหตุของการแพร่ระบาดของโรคปัจจุบันเมื่อเทียบกับในอดีตมีการเคลื่อนย้ายของประชากรได้อย่างรวดเร็ว ทำให้การระบาดทั่วโลกเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วประเทศจีนควบคุมการระบาดในช่วงเทศกาลปีใหม่ ไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายของประชากรสามารถควบคุมโรคให้อยู่ในวงจำกัดในมณฑลหูเป่ยและในที่สุดก็สามารถที่จะควบคุมได้ สำหรับประเทศไทยถ้าการระบาดมีแนวโน้มเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เราจะต้องคำนึงถึงช่วงเทศกาลปีใหม่ของไทย เราจะหยุดยั้งการเคลื่อนย้ายของประชากรได้อย่างไร อาจารย์นำเสนอนะครับ ปีนี้ขอโยกย้ายปีใหม่ของไทยในช่วงสงกรานต์ให้ไม่เป็นวันหยุด แล้วเมื่อโรคสงบแล้วค่อยหยุดชดเชยให้ แทนช่วงที่มีการระบาดของโรค ถ้าเป็นเช่นนี้ทุกคนจะต้องยอมรับ สังคมเราก็น่าจะยอมรับ อีกประการหนึ่ง social distance การรวมกันของคนหมู่มาก ทุกคนจะต้องเข้าใจว่าจะเป็นแหล่งของการกระจายโรคอย่างรวดเร็ว เป็น super spread งานสังคมจำเป็นที่จะต้องงด การจัดกิจกรรมการประชุมวิชาการ ก็ต้องหาทางออกด้วยการ teleconference สนามมวย การแข่งขันกีฬาต่างๆ โรงเรียนกวดวิชาก็ต้องปิดการสอนเพื่อลดการระบาดของโรคให้ได้นะครับเพื่อนๆครับ อันเนี้ยเห็นไหมผู้เชี่ยวชาญแต่ละท่านนะ นำเสนอมาเนี่ยมีหลักเหตุผลมีหลักวิชาการทางการแพทย์ และเป็นหลักที่พวกเราเนี่ยน่าจะปฏิบัติตามด้วยนะครับนะ ทีนี้ social distancing เนี่ยตอนนี้เป็นที่พูดถึงกันเยอะนะครับ ผมก็เลยเอามาพูดให้เพื่อนๆฟังนะ คืออะไรนะครับ social distancing นะครับ นักระบาดวิทยาให้นิยามว่า หมายถึงการลดโอกาสที่ผู้คนจะพบปะกัน ทั้งในเชิงจำนวนและระยะเวลานะครับ โดยหวังว่าจะช่วยชะลอการแพร่กระจายของโรคระบาดได้นะครับ เช่นอะไรบ้างครับ ในเชิงบุคคลก็งดเว้นการไปอยู่ในฝูงชนถ้าไม่จำเป็น นะครับ เช่นมาจากพื้นที่เสี่ยงก็ให้กักตัวเอง และหากมีอาการให้รีบพบแพทย์นะครับ บริษัทห้างร้านต่างๆ อนุญาตให้พนักงานทำงานจากที่บ้านได้นะ สถาบันการศึกษาก็งดการเรียนการสอน แต่ไปสอนออนไลน์แทนนะครับ ภาครัฐออกมาตรการที่จะชะลอการเคลื่อนย้ายหรือรวมตัวของกลุ่มคนนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของ social distancing นะครับนะโอ้วันนี้ผมใช้เวลากับการเสนอแนวทางเยอะเลยนะครับ แต่ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์นะครับเพื่อนๆครับ เอาดูตัวเลขวันนี้กันนะครับ ทั่วโลก 169,232 คนนะครับเพื่อนๆครับ ดูที่อัตราเสียชีวิต 6,494 คนนะครับ Recover แล้ว 76,615 คนนะครับ ในจำนวน 86,000 คนที่เป็นผู้ป่วยที่รับการรักษาอยู่นี้นะครับ เป็นผู้ป่วยอาการเบาๆ 80,000 คนนะครับ คิดเป็น 93% นะครับ และเป็นผู้ป่วยอาการหนัก 5,921 คนนะครับ เป็น 7% นะครับของผู้ป่วยที่รับการรักษาอยู่ในวันนี้นะครับ ผู้ป่วยที่สิ้นสุดการรักษาไปแล้วนะครับ 83,109 คนนะครับ เป็นการสิ้นสุดการรักษาแบบ หายนะกลับบ้านแล้ว 76,615 คนคิดเป็น 92% นะครับและเป็นผู้ป่วยที่เสียชีวิตคิดเป็น 8% นะครับคือจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อนะครับในรายวันที่เราพลอตเป็นกราฟขึ้นมานะก็เห็นว่าความชันของกราฟเนี่ยเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ หน้านี้เป็นผู้ป่วยที่เกิน 1,000 คนนะครับขึ้นไปนะก็มีประเทศจีน อิตาลี อิหร่าน เกาหลีใต้นะครับ สเปน เยอรมันนะครับ แล้วก็ฝรั่งเศสอันนี้เกิน 5,000 ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็มีผู้ป่วยรายใหม่ๆนะที่ผมดาวขีดเป็นเส้นสีเหลืองไว้ให้ท่านดูนะครับว่าดูสินะที่อิตาลีเนี่ยเพิ่มขึ้น 3,000 กว่าคนนะครับเราจะรออย่างเป็นอิตาลีเราก็ต้องทำแบบเดียวกันนี้อยู่ดีนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรา ปิด border เลยนะครับตั้งแต่วันนี้ดีกว่านะในผมนำเสนอนะครับ ที่สวิตเซอร์แลนด์ 2,000 กว่า UK นอร์เวย์ เนเธอร์แลนด์ และก็สวีเดนนะครับนี่คือประเทศที่เกิน 1,000 คนนะครับ ในหน้านี้ก็คือ มากกว่า100คนแต่ยังไม่ถึง 1,000 คนนะครับ ก็เพื่อนๆดูครับที่ประเทศไทยนะ114 คนนะครับเมื่อวานวันเดียวบวกเข้าไป32คนนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงสถานการณ์ในประเทศไทยเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเอาไว้เพื่อนๆก็ค่อยๆอ่านกันแล้วกันนะครับนะแล้วก็เป็นประเทศที่น้อยกว่า100ลงมานะครับแล้วก็ประเทศที่ น้อยกว่า30ลงมานะครับผมแปะให้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆก็ค่อยอ่านแล้วกันนะครับโหยาวเหยียดเลยตอนนี้นะ อ่านไม่ไหวแล้วเพราะว่าจะเสียเวลาในการ พูดเนื้อความเยอะเกินไปนะครับ เพื่อนๆครับดูสถานการณ์ในประเทศไทยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม114 คนสะสมเมื่อวานพบผู้ป่วยรายใหม่32 คนนะแม้จะเป็นตัวเลขเป็นทางการอย่างนี้แต่จริงๆเนี่ยผมเชื่อว่ามีมากกว่านี้จริงๆนะครับเพื่อนๆครับอันนี้ก็คือที่เอาไปตรวจคัดกรองนะ ทีนี้ในเนื่องจากที่ประเทศมาเลเซียเนี่ยนะครับมีการ ประชุมทางศาสนาที่1นะครับแล้วก็พบว่า ผู้ที่เข้าไปเข้าชุมนุมทางศาสนานั้นมีผู้ติดเชื้อนะครับ ในจำนวนนั้นมีคนไทยที่ไปร่วมด้วย132 คนนะครับแล้วก็ท่านเดินทางกลับมาประเทศไทยแล้วนะครับ ขอความกรุณานะครับนะเพื่อนๆครับ132 คนนั้นถ้าท่านดูรายการนี้อยู่นะครับ ไปแสดงตัวด้วยนะครับไม่มีใครว่าท่านนะครับที่ท่านไปแสดงตัวนะ รีบไปนะครับท่านจำเป็นที่จะต้องตรวจนะว่าท่านติดเชื้อโควิด -19 หรือเปล่านะถ้าท่านติดเนี่ยท่านจะได้ปกป้องคนในบ้านของท่านด้วยและปกป้องทุกคนในประเทศของเราด้วยนะครับก็ให้ท่านรีบไปแสดงตัวซะนะครับ ทีนี้เมื่อวานเนี่ย32 คนมาจากไหนนะครับก็ อันนี้มี6กลุ่มนะที่ทำให้เกิดจำนวน32 คนนั้นขึ้นมานะครับ เชื่อมโยงกับสนามมวย9คนครับนะ เชื่อมโยงกับสถานบันเทิงนะครับอีก8คนนะผมไม่เอ่ยชื่อลงไปในรายละเอียดนะผมว่าผมพูดแค่นี้คนพวกเราก็เข้าใจแล้วว่ามาจากที่ไหนนะครับ เป็นผู้ป่วยที่ทำงานสัมผัสกับกลุ่มนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น3คนนะครับเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ7คนนะครับ เป็นผู้ที่สัมผัสเจ้าของร้านอาหารที่ติดเชื้ออีก2คนแล้วก็ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการสอบสวนอีก3คนซึ่งเชื่อว่าติดเชื้อนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็คือ รายงานให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะครับก็ ช่วยกันครับตอนนี้ไม่มี เราไม่รู้จะทำยังไงนะ ตอนนี้ต้องช่วยกันครับนะ แต่ผมอยากให้อาจารย์ยงอาจารย์นิธิพัฒน์อาจารย์กำธรมาเป็นแม่ทัพจริงๆนะครับนะจากหมอชาวบ้านคนหนึ่งนะก็เรียกร้องรัฐบาลด้วยนะครับตั้งแม่ทัพนะครับแม่ทัพและรองแม่ทัพ ถ้าแม่ทัพและรองแม่ทัพเป็นหมอ นะเพื่อสู้กับข้าศึกคือไวรัส ผมว่าตอนนี้ประชาชนจะอุ่นใจ วันนี้ผมขอจบรายงานไว้แค่นี้นะครับแล้วพรุ่งนี้เนี่ยมีข้อเสนอแนะอะไรมีการเปลี่ยนแปลงอะไร ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันในช่องนี้นะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ